ยินดีต้อนรับสู่ออโตอิลิตวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับรถถังสายลุยสุดคลาสสิกที่ได้รับการพัฒนาใหม่ล่าสุดในปี2026กับ V150 รุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำสมัยดีไซน์ทันสมัยแต่ยังคงรักษาความแข็งแกร่งดุดันในแบบต้นฉบับเอาไว้อย่างครบถ้วนรถถัง V150 ถือเป็นหนึ่งในรถสายลุยที่ถูกใช้งานในหลายประเทศทั่วโลกมายาวนานและในเวอร์ชั่นใหม่นี้มีการยกระดับทั้งในเรื่องของระบบอาวุธ การป้องกันและความคล่องตัวอย่างน่าประทับใจมี5 0รุ่น2 0 2 6ได้รับการออกแบบใหม่ตั้งแต่โครงสร้างภายนอกโดยยังคงรูปทรงที่แข็งแรงพร้อมปรับปรุงระบบเกราะให้สามารถทนต่อการโจมตีจากอาวุธเบาและแรงระเบิดได้ดียิ่งขึ้นด้วยการใช้วัสดุเกราะผสมแบบคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบาวกว่าเดิมแต่แข็งแรงกว่ารุ่นก่อนถึง4 0่สิทำให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นข้ามสิ่งกีดขวางหรือภูมิประเทศที่ยากลำบากได้ง่ายกว่าเดิม จุดเด่นของ v 150ใหม่นี้อยู่ที่ระบบปืนใหญ่ขนาด30มิมตรที่สามารถหมุนได้360องศาพร้อมติดตั้งระบบเลงอัตโนมัติและกล้องอินฟราเรดสำหรับการรบกลางคืนนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งจรวดต่อต้านรถถังหรือปืนกลร่วมเพิ่มเติมได้ตามภารกิจการเปลี่ยนอาวุธหรืออุปกรณ์ทำได้ง่ายและรวดเร็วส่งผลให้ V 150รุ่นนี้เหมาะกับภารกิจที่หลากหลายตั้งแต่ละตระเวณการควบคุมฝูงชนจนถึงการสนับสนุนทางยุทธวิธีในแนวหน้า ขุมพลังของ V 1 5 0ปี2026มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ปรับปรุงใหม่กำลังเครื่องยนต์สูงสุดถึง400แรงม้าทำความเร็วสูงสุดได้ถึง1 1 0กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและยังสามารถวิ่งในพื้นที่ลุยได้อย่างสบายความสามารถในการวิ่งผ่านน้ำความสามารถในการปีนไต่และการทรงตัวบนทางลาดชันถูกปรับให้เหมาะสมกับยุทธวิธีสมัยใหม่อย่างแท้จริงภายในรถยังเน้นความสะดวกสบายและความปลอดภัยของลูกเรือมากยิ่งขึ้น มีระบบฟิลเตอร์กรองอากาศในกรณีที่เจอสภาพแวดล้อมที่มีสารเคมีหรือควันพิษระบบควบคุมภายในทันสมัยแบบดิจิทัลมีจอสแสดงผลข้อมูลการทำงานของรถและอาวุธอย่างครบถ้วนพร้อมกล้องรอบคันที่ช่วยให้ผู้บังคับบัญชามองเห็นสถานการณ์รอบตัวได้ชัดเจนมากขึ้นเรื่องความปลอดภยั b, 2, ย v 150ปี2026ย่ังติดตั้งระบบตรวจจับการถูกล็อปเป้าโดยเลเซอร์พร้อมระบบปล่อยควันพรางตาอัตโนมัติที่ช่วยให้รถสามารถหลบหลีกจากอาวุธนำวิถีได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงระบบป้องกันการระเบิดจากด้านล่างที่ใช้เทคโนโลยีรูปแบบเดียวกับในรถพุ่มเกราสมัยใหม่มี v 150รุ่นไม่นี้ยังสามารถรองรับลูกเรือได้ถึง6นายแบ่งเป็นพลขับพนยิงผู้บังคับบัญชาและทหารเพิ่มเติมอีก3นายในห้องโดยสารตอนหลังโดยภายในมีที่นั่งพร้อมเข็มขัดนิรภยัยและระบบดูดซับแรงกระแทกที่ช่วยลดโอกาสบาดเจ็บหากรถโดนแรงระเบิดจากด้านล่างความยืดหยุ่นในการใช้งานของ V150 ยังเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่ทำให้รถถังรุ่นนี้ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นภารกิจลาดประเวณชายแดนป้องกันพื้นที่สําคัญหรือแม้กระทั่งในภารกิจช่วยเหลือทางมนุษยธรรมที่ต้องใช้รถพุ่มกรดที่สามารถวิ่งได้ในทุกภูมิประเทศแม้จะเป็นรุ่นใหม่ปี2 0 2 6แต่ทีมวิศวกรยังออกแบบให้สามารถบำรุงรักษาได้ง่ายมีระบบแจ้งเตือนการบำรุงอัตโนมัติและสามารถตรวจเช็คผ่านระบบออนไลน์ได้ทําให้การซ่อมบำรุงและเตรียมพร้อมภารกิจในแต่ละครั้งทําได้รวดเร็วลดเวลาหยุดทํางานและเพิ่มความพร้อมในการใช้งานจริง เสียงของเครื่องยนต์ v 1 5 0ใหม่ยังเงียบลงกว่ารุ่นก่อนก่อนทำให้เหมาะกับภารกิจรอบปฏิบัติการหรือเฝ้าระวังอย่างมากการปรับแต่งช่วงล่างและระบบกันสะเทือนใหม่ยังช่วยให้การเคลื่อนที่ในพื้นที่ครุกระเป็นไปอย่างนุ่มนวลลดแรงกระแทกต่อลูกเรือภายในในส่วนของเทคโนโลยีปฏิบัติการทีมพัฒนาได้รวมระบบ ai เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมแบบรียล time ช่วยให้ผู้บังคับบัญชาสามารถตัดสินใจได้แม่นยำและรวดเร็วมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการประเมินภัยคุกคาม การเลือกเป้าหมายหรือการวางแผนหลบหลีกหลายประเทศที่เคยใช้ V 150รุ่นก่อนต่างเริ่มหันมาจับตามองและทดสอบ v 1 5 0ปี2026รุ่นใหม่นี้กันอย่างใกล้ชิดด้วยราคาที่คุ้มค่าสมรรถนะที่เหนือความคาดหมายและความยืดหยุ่นในการปรับแต่งให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของแต่ละประเทศทำให้ V 150กลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับรถรุ่งเกราะยุคใหม่สรุปแล้ว V 150รุ่นปี2026คือตัวแทนขององค์การพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งของรถรรออุกอ ที่ผสานความแข็งแกร่งความเร็วและเทคโนโลยีไว้ในหนึ่งเดียวไม่ว่าจะภารกิจรูปหรือรับรถถังรุ่นนี้พร้อมเป็นคู่หูที่เชื่อถือได้ของทุกกองกำลังทั่วโลกหากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามออโตอิลิทเพื่อไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับรถถังรุ่นใหม่และอาวิธยุโทโธปกรณ์ล้ำสมัยจากทั่วโลกเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ